แล้วตัวไหนมันคล่องกับกูอะไอ้หมึกหรือใครไปเรียกมาได้ไหนตัวไหนอยากมีประเด็นมึงเข้าดิสมาเลยดีกว่าไอ้สัตว์ไอ้พวกติ่งแก๊งเลื้อนไอ้สัตว์ทำแต่อะไรสัวๆไว้เยอะอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะมึงไอ้เหี้ย แก๊งตัวมึงน่ะทำแต่อะไรเชี่ยๆไว้เยอะเลยพวกมึงอะ กูอยากรู้จริงมึงจะใส่กูได้อีกสักกี่น้ำวะไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นปรปักษ์กับพวกมึงแล้วอะ มันไปเกี่ยวโยงอะไรกับ story กูถามนะมันมีผลเสียตรงไหนกับ story BK พ่อมึงอะก็พี่ตอนเขาให้ออกแล้วไง เออ มันจะ BK ได้ไงในเมื่อพี่ตอนเขาให้ออกแล้วมันจะ BK ได้ไงวะ BK บ้านพ่อบ้านแม่มึงหรือไงอะไอ้เหี้ยก็พี่ตอนให้ออกแล้วไอ้สัตว์ เออ มันจะไป BK ได้ไงก็เขาให้ออกแล้วเขาไม่ตีแล้ว มัน BK ได้ไงกูถามหน่อย
13
เออ BK บ้านพ่อมึงอะแล้วกูจะสรุปให้มึงอย่างหนึ่งนะ กูไม่เข้า และเป็นควยอะไรไอ้เหี้ย เอาเดทำเหี้ยอะไรก็ทำไปวะไม่ใช่พ่อกูอะ มึงก็เอาดิวะมึงก็จะลำก็ลำไปดิอยากมีประเด็นกับกูมึงก็ลำกันไปวะพวกคนดูเนี่ย
ก็คือว่า
แล้วตัวไหนมันคล่องกับกูอะไอ้หมึกหรือใคร เป็นเหี้ยอะไรกูไม่ได้ไอ้สัตว์กูออกมาแล้วอะเป็นควยอะไรไอ้สัตว์ ฮะ ไอ้เหี้ยมึงไปเรียกมาได้ไหนตัวไหนอยากมีประเด็นมึงเข้าดิสมาเลยดีกว่าไอ้สัตว์ ไม่ใช่เรื่องข้างในแล้วอย่างเงี้ย ไหนตัวไหนอยากมีประเด็นเดี๋ยวกูออกไปเข้าแป๊บนึง คือก็คุยกันแล้วเนี่ยว่ากูจะออกกูก็ออกไง ก็กูบอกโทรไปบอกแล้วว่ากูจะออกแล้วเป็นอะไรกัน
ขโมยแค่เงินนะ หมดเลย
ฮะแล้วเป็นอะไรกันกูไปเอาเรื่องไอ้เหี้ยนั้นด้วยนะ อ๋อคือมันเล่นตามกฎถูกไหมมันเป็นกฎมันตามกฎถูกไหม และไอ้เหี้ยหน้าเหี้ยนั่นน่ะที่ตอนกูติดบั๊กแล้วอ่ะแล้วเพื่อนมันจะไปแจ้งแบบแจ้งให้กูออกจากบั๊กแล้วมันบอกว่าไม่ต้องปล่อยไว้อย่างนั้นคือเหี้ยอะไร ไอ้สัตว์อันนั้นคือควยอะไร เข้าแป๊บอันนั้นคือเหี้ยอะไร อันนั้นคือควยอะไรกูถามหน่อยอันนั้นคือควยอะไรเหี้ย กูเข้าแป๊บนึงไอ้สัตว์
ไม่เอา
มักหลายระดราม่าได้โอเค
ลุกที่เอา
ได้เลย
โกโจตีได้
มักดราม่าก็จัดให้ก็เอากันเดือดๆกันไปเลยวะ
ที่เอาโกโจ
มาดีวะ และไอ้เหี้ยหน้าเหี้ยนะมันจะเอากูได้ไง
เฮ้ยใครเปิดวะไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยนะไอ้เชี่ยนะจะเอากูติดอยู่ในนั้นได้ไง ตอนแรกกูไปติดตู้เชี่ยนั่น
ผ่านเหมือนช้างแหละกูว่า
กูไปติดอยู่บนลิฟต์กูไปติดอยู่บนลิฟต์
แต่เท่ว่ะพี่อยากได้
กูไปติดอยู่บนลิฟต์และมันเอากูได้ไงไอ้เหี้ยนั่นอ่ะมันบอกว่าไม่ต้องเอากูออกมา อันนั้นคืออะไร สตรีมเมอร์หลุดง่ายจัดเอาเป็นควยหลุดง่ายพ่อมึงอะและน้องกูที่โดนลำไอ้เชี่ยลามโดนลำอ่ะ มึงเอาเลยปะล่ะไอ้สัตว์ แล้วน้องกูอ่ะ หลุดง่ายควยอะไรน้องกูด่า IC พวกมึงด่า OC ไม่หลุดเหรอไอ้ควยให้สัตว์ หลุดง่ายพ่อมึงอ่ะไอ้เชี่ยและทีของน้องกูอ่ะอย่าให้กูพูดนะไอ้สัตว์ ทีของน้องกูอ่ะ ไอ้เหี้ย
แต่มันอึดไงช้าง
เออ ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ทีของน้องกูอ่ะไอ้สัตว์
เหี้ยโหดว่ะ พลังโหด
เป็นเหี้ยอะไรมึงมาบอกหลุดพ่อมึงอ่ะและทีของน้องกูล่ะไอ้เหี้ย
ถ้า
ไหนมึงพูดดิติ่งแตกตัวไหนอยากปกป้องทีของน้องกูล่ะ ฮะ ไอ้สัตว์
ปิกาจูเอามาได้
เรื่องเหี้ยๆพวกมึงก็ทำเหมือนกันแหละไอ้ซื้อขายหรือเหี้ยนั้นน่ะ มันมีอยู่เยอะแยะไอ้เหี้ย ทำทรงขายน้องกูซื้อมาเป็นปีแล้วไอ้สัตว์ ไอตัวไหนบอกสตรีมเมอร์หลุดง่ายจัดหลุดพ่อมึงอะทีของน้องกูแหละไอ้เหี้ยที่พวกมึงเอาไปแซะกันเนี่ย นั่งแซะกันในหน้า stream เนี่ยไอ้เหี้ยทีของน้องกูอะ ฮะ ถามหน่อยทีของน้องกูอะ เป็นเหี้ยอะไรไหมล่ะมึงเป็นใครเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยไปไปกูแบนมึงไปไปไป ไปกลับไปดูใครก็ไปดูไปไอ้เหี้ยมึงเป็นคนดูใครเนี่ย
ติดหรือเปล่าติด
สวัสดีค่ะ
กูโทรแป๊บหนึ่ง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
มีปัญหาอะไรกัน
ขอให้
กูเอาแม่งกันหน่อยดิมีปัญหาอะไรกันวะ
ฉันได้ไงคนอื่นไม่
เออไปเอากูเข้ามากูนั่งเล่นฟีฟ่าของกูอยู่ดีๆไอ้เหี้ย
ไม่ได้ปาสักลูก
เออ
ฮัลโหลครับ
เออ
จริงๆมันดิดออกในตู้ไม่ได้นะ เราต้องออกตู้ก่อนนะ เราค่อยไอ้นี่
เอาก็พี่ผมไม่ออกผมจะไปรู้ไหมล่ะเออมึก
บอลมึงอย่าไปบ้าตามคนดูนะ
ไม่ก็ไม่แล้วกูคือพี่ตอนให้กูออกกูก็ออกแล้วใครมันเป็นไรวะกูหงุดหงิดนะเว้ยเฮีย
ไม่กูรู้มึงฟังกูนะมึงฟังคนดูมันปั่นมึงกูอะให้มึงกลับเข้ามาไม่อยากให้มึงโดนใบ
และมันเป็นใครวะปั่น
กูจะไปแจ้งไปในก็คนดูมึงอะมันไปปั่นมึง
มันจะเป็นคนดูกูได้ไงคนดูกูมันจะปั่นกูได้ไงวะมึกเฮียแม่งเสียอารมณ์จัดเต็มเลยเป็นร้อยอะหลายร้อยคนอะเอาง่ายเป็นพันคนตอนแรกกูเล่นฟีฟ่าตอนแรกเล่นฟีฟ่าใช่ป่ะคนดูเหลือ600-700อะอยู่ดีมาเกือบ2,000อะจักมาจากไหนอะไอ้เหี้ยมันจะมาจากไหนล่ะ เออ
นั่นแหละก็นั่นแหละกูเป็นคนบอกนายกว่าถ้าเกิดมึงตมไปเดี๋ยวจะตามกลับเข้ามาเพราะมันไม่ได้มันโดนใบบอลถ้าตมในตู้มันต้องออกมาข้างนอกก่อนแล้วแบบไม่เจอคนดักแล้วค่อยออก
เอาก็ไม่คือรู้แล้วอันนั้นน่ะแต่ว่าอันนี้ไปคุยกับพี่ต๊อดแล้วไง โทรไปหาพี่ต๊อดแล้วว่าว่าผมขอออกได้ไหมเพราะว่าวัน
คือถ้าพี่ต๊อดให้ออกอ่ะก็คือมันก็ต้องออกจากตู้เอ๋อก่อนแล้วค่อยออก
อืม มันต้องออกจากตู้เอ๋อก่อนแล้วค่อยออก
นั่นแหละ ใช่ต้องออกจากตู้เอ๋อก่อนแล้วแบบไม่มีคนดักฮะ
และ เอออันนี้ได้อ่ะอันนี้เข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้ แล้ว
อ่ะกูยับไปดิ
และ เออไม่และไอ้เชี่ยนั่นน่ะไอ้เชี่ยส้นตีนนั่นน่ะที่มันเอากูบักในแลบแล้วมันไม่อยากให้กูลงมา เออ
ไม่รู้ไม่รู้นะไม่รู้
กู อันนี้กูไม่เออไม่เออเรื่องอื่นกูเข้าใจมึงอ่ะกูขอโทษแล้วกันแต่ว่าเรื่องเนี้ยกูไม่จบนะ
กูมีอยู่ข้างนอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูไม่จบนะเรื่องเฮียเนี่ย เชี่ยกูติดบั๊กอยู่
ค่อยมาคุยเอา
แม่งไม่ให้กูไม่แจ้งนายกและแบบบอกปล่อยไว้คุยอะไรเฮียมึงเล่น story กันได้ไงวะไอสัตว์กฎมึงยังไม่ทำตามเลยและทีนี้กูดิสออกแค่นี้ มันเป็นอะไรกันเฮีย
เออมันดิดอ่อนในตู้เอ๋อไม่ได้เพราะว่าตอน
เออได้ถ้างั้นได้
ไอ้น้องเอฟดีมันก็โดนใบแดงเออ
แต่มึงต้องเข้าใจนะเว้ยเหมือนกูขอพูดอย่างหนึ่งจริงๆนะเว้ยตั้งแต่เรื่องไอ้รามแล้วปัญหาหลักๆคือคนดูเว้ยมึงเห็นหรือยังว่าคนดูมันเป็นยังไง
เออออกมาคุยกันไม่เป็นไร เออ
ขนาดกูกับมึงไม่ได้มีเหี้ยอะไรกันมึงเห็นไหมเวลาคนดูมันมาพิมพ์ ทำให้กูด่ามึงก็เหมือนที่มึงอะทำให้มึงด่าไอ้รามอะ นี่แหละพวกคนดูนี่แหละพวกตัวเหี้ยไอ้เหี้ยเสี้ยมให้คนด่ากันอะจริงๆ
ก็อย่าไป ใจเย็น โอ้พระเจ้า
จริงๆมันเสี้ยมให้คนด่ากันมึงก็ระวังแล้วกันไอ้เหี้ยมันเป็นอย่างนี้แหละไอ้สัตว์พวกคนดูอะพวกตัวเหี้ย
เออใจเย็น
เออ สวะไอ้เหี้ยเสี้ยมให้คนด่ากันแล้วเป็นไงสนุกปะ กูด่าเนี่ยสนุกปะ <laughs> สนุกปะแล้วกูด่าแล้วกูต้องกลัวใครไหมกูก็ด่าหมดอ่ะเออ
บอลใจเย็น
ว่าไงพี่ ว่าไงผมก็ไม่ได้อะไรผมก็แค่ดิสออกไปเฉยผมคุยกับหมึกแล้ว
เย็นใจเย็นโอ้โห ไม่ ตามจริงอ่ะที่พี่เองมาบอกเออไม่ดักเราได้ไหมก็หมายความว่าแบบไม่ออกเราได้ไหมก็คือมันต้องออกตู้แดงก่อนไงความหมายพี่อ่ะ
เออ อ้าวผมไม่รู้ผม
ลืมไปว่าไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นประเทศเดียวกันมัน
ไม่ใช่ผมไม่รู้ก็ถ้าเป็นปกติแล้วคุยกันว่าจะออกแล้วก็ออกเลยผมก็ไม่ได้เล่นประจำผมไม่รู้ไง
เออ อืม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 
เออ
ไม่เป็นไรมันไม่มีใบอะไรหรอกแต่เขาเข้ามาต่อโอเคแล้วออกมาก็เออค่อยตมออกก็ได้
ก็เนี่ยผมเข้ามาแล้วนี่ไงแต่น้องพี่บัตรทำบัตรซบกับผมนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น้องพี่อ่ะ
ค่อยออกมาคุยกันได้อันไหนเราค่อยออกมาคุยกันออกมาคุยกันครับ
เออ ได้ เลยได้
ครับน้องใจเย็น
เออเฮียคนดูแม่งกุยจัดไอสัตว์กูอยู่ของกูดีๆเห็นไหมแทนที่จะปล่อยให้กูนั่งเล่นฟีฟ่าของกูอยู่ดีๆใช่กูเล่นฟีฟ่าคนดูกู800อ่ะกูนั่งเล่นอยู่อ่ะอยู่ดีมาจากไหนไม่รู้อ่ะมันคงเป็นคนดูกูอ่ะ เออ มาเป็นพันคนน่ะไอ้เหี้ยเพิ่มมาเกือบพันคนพิมพ์กันปึบบับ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 อ่ะ ไอ้เหี้ยกูกำลังยิงมันๆเลยสัตว์เอ้ย ควายเอ้ยเหี้ยอย่างเซ็งเลยสัตว์ กูต้องเข้ามาอยู่ในเนี้ย10 กว่านาทีเนี่ยไอ้เหี้ย มันทำไมชอบทำเรื่องยากๆให้มันเป็นเรื่องง่ายๆวะแล้วมัน มีมันเกี่ยวอะไรกันกับไอ้นั่นวะโอ้ยกูงงไปหมดแล้วไอ้เหี้ย มันเป็นพวกคนดูครับคนดูมันชอบปลุกปั่นผมจะพูดง่ายๆ ผมจะพูดให้ฟัง ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไดมอนด์เฮดตี SMD เรื่องอะไรทุกเรื่อง คนดูอ่ะเป็นคนทำให้ มันแย่ลงไปหมด จริงๆ คนดูเนี่ยเป็นเรื่องให้มันแย่ไปหมด ทั้งที่ไอ้หมึกกับทั้งพี่ต๊อดหวังดีกับมึง คอยตามมันพ่อมึงนะมึงก็ลองไปดูฝั่งใครก็ตามแต่จังหวะที่คนดูมันพิมพ์อ่ะมีเหี้ยตัวไหนบ้างไม่คอยให้แม่เย็ด กูไม่อยากพูดนะ แต่เวลาคนดูมันพิมพ์อ่ะมันก็คอยทุกคนแหละสตรีมเมอร์หรือจะเถียง หรือมึงจะเถียงกูดิ มึงไปดูฝั่งมึงบ้าง มันก็คอยแม่งทุกตัวแหละไอ้เหี้ย เพราะมันไม่รู้ความจริงไงก็คนดูมันมาพิมพ์มาก็ต้องคอยป่ะไอ้เหี้ยมีไอ้เหี้ยตัวไหนบ้างไม่คอยไหนมึงไปเอามาดิ ไอ้แม่เย็ด มีไอ้เหี้ยตัวไหนบ้างไม่คอยมันก็คอยแม่งกันทุกตัวแหละไอ้เหี้ยในวงการเนี้ยไอ้สัตว์ มันก็คอยแม่งกันทุกตัวแหละไอ้เหี้ยร้อนเหี้ยอะไรพ่อมึงเพื่อนเล่นพวกมึงเหรอไอ้สัตว์มึงเป็นคนดู SMD แล้วมึงคิดว่ามึงทำอะไรก็ได้เหรอโถมใครก็ได้เหรอ ฮะ
เออใช่เมื่อเช้า
ไอ้สัตว์
เข้ามาพอดี
มึงคิดมึงโถมใครก็ได้เหรอกูเพื่อนเล่นพ่อมึงไงอ่ะไอ้เหี้ยไปอยู่เฉยๆไปไอ้สัตว์ ไปอยู่ที่ของมึงไปไอ้เหี้ย แล้วเสลอยุ่งกูไอ้สัตว์ เข้าใจปะพวกมึงนี่ทำลายอาชีพคนมาเยอะแล้ว อย่ามากับกูไอ้เหี้ยไปไกลส้นตีนไอ้สัตว์กูจะอยู่กับคนดูของกูเนี่ย เสือกคุยอะไรเหี้ย ฮะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันจะมายุ่งเหี้ยอะไรกับกูไอ้สัตว์แม่งพวกมึงอะชอบทำลายมิตรภาพเว้ยกูจะบอกมึงให้นะเว้ยพวกมึงสิ่งที่พวกมึงกำลังทำกันอยู่อะ พี่ต๊อด พี่คิงไอ้ตั้มไอ้หมึกไอ้สาย ทุกคนเลยที่เขาเล่นกันอยู่ในเมืองอะ เขาช่วยกันทำมาหาแดกหมด แต่พวกมึงเนี่ย ลำกันอย่างเดียว ลำกันไม่หยุด ลำทำให้เขาทะเลาะกันแต่คือมึงรู้ไหมหลังไมค์เขาทำอะไรกัน กูก็เมื่อคืนกูก็ยังนั่งเล่นฟีฟ่ากับพี่ต๊อดอยู่เลยพวกกูไม่มีปัญหาอะไรกันสักอย่าง มีแต่พวกมึงน่ะมาทำอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย มึงก็เอากันดิถ้างั้นก็บึ้มบั้มซัมเบ้กันไปดิ ถ้างั้นก็บึ้มบั้มซัมเบ้กันไปดิ ไอ้เหี้ยเอาเดมึงก็เอาเดพวกมึงคิดว่ามึงโถมกูแล้วมึงทำอะไรกูได้มึงก็ลองดูเด แล้วกูด่าพวกมึงคืนแต่ละรอบอ่ะมีแต่คำเจ็บๆมึงก็รับให้ได้แล้วกันไอ้เหี้ย ไอ้พวกติ่งแก๊งเลื้อนไอ้สัตว์ทำแต่อะไรสวยๆไว้เยอะอย่าคิดว่ากูไม่รู้นะมึงไอ้เหี้ย แก๊งตัวมึงน่ะทำแต่อะไรเหี้ยๆไว้เยอะเลยพวกมึงอ่ะ ไอ้สัตว์ หลุดง่ายพ่อมึงไม่ดูฝั่งมึงไงไอ้เหี้ยหลุดง่ายไหมล่ะไอ้สัตว์ดราม่าล่าสุดก็เต็ม TikTok ไปหมดไอ้เหี้ย ห่วย ถ้ามึงโตพอมึงถ้ามึงโตจริงมึงไม่เอาออกมาหน้ากล้องหรอกไอ้เหี้ยให้กูพูดบ้างว่ามีใครบ้างอะถ้ามึงโตจริงมึงไม่เอาออกมาพูดหน้ากล้องหรอกไอ้เหี้ยเรื่องไอ้รามอะ มึงก็คงจะไปเชียร์กันหลังไมค์แหละมึงอย่าเรียกว่าโตหลุดง่ายพ่อมึงอะการกระทำพวกมึงอะมันไม่เรียกว่าโตหรอกครับไอ้เหี้ยแบบนั้นน่ะไอ้สัตว์ แบบนั้นเรียกโตป่ะไอ้เหี้ย ฮะ ต่อให้มันจะทำผิดหรืออะไรมันก็ควรเคลียร์กันหลังไมค์ป่ะไอ้พวกออกมาหน้ากล้องอ่ะมันก็พวกแบบ พวกไม่โตกันหมดแหละไอ้เหี้ยมึงอย่ามาบอกว่า กูหลุดง่ายกูร้อนจีชีวิตกูมีดีกว่ามึงทุกอย่างกูจะมาร้อนจีทำเหี้ยอะไรกับพวกมึงอ่ะแต่กูอยากจะบอกให้พวกมึงฟังว่าการที่มึงทำแบบเนี้ยมันไม่ได้บ่งบอกว่ามึงโตเว้ยไอ้เหี้ยเข้าใจป่ะไอ้สัสถ้าโตมึงต้องแยกแยะออกมึงต้องคุยได้มึงต้องคุยหลังไมค์เว้ยและกูก็ไม่ได้บอกว่ากูโตด้วย กูไม่ได้โตไอ้สัสเข้าใจป่ะ และที่กูพูดจริงไม่จริงก็ดูเอาที่กูพูดจริงไม่จริงไอ้เหี้ย คนโตไม่นั่งแซะกันหรอกไอ้เหี้ย คนโตไม่นั่งไม่โพสแซะไปอะไรกันหรอกไอ้เหี้ยไม่มานั่งแบบ เอากันมาออกหน้ากล้องมาเผากันให้โดนโถมหรอกไอ้สัตว์ คนโตอ่ะไอ้เหี้ย คนโตเขานั่งคุยกันหลังไมค์เฮ้ยน้องมึงทำอย่างนี้ไม่ถูกนะเว้ยเฮ้ยมึงพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยถ้าคนมันโตอ่ะ หรือมึงจะเถียงว่าจริงไหม ไอ้สัตว์ ถูกป่ะ เอาก็คนโตไง ก็คนโตมันก็ต้องคุยกันแบบอย่างนั้นดิถูกไหมอ่ะไอ้เหี้ยถูกไหมไอ้เหี้ย ห่วยคนโตผู้บรรลุความยุติธรรมไอ้เหี้ย ผู้เล่นตามกฎเกณฑ์ตามกฎเกณฑ์บ้านพ่อมึงไงไอ้เหี้ยน้องมึงใช้บั๊กเพื่อเอาทำให้กูเอ๋ออยู่เลยสัตว์
แต่ใช้
โอ้ยเหี้ยหน้าเหี้ยมากนะพวกมึงไงไอ้เหี้ย
ของคอ
แหมไอ้ควยไอ้สัตว์
ไม่ได้ไม่ได้
กูอยากรู้จริงมึงจะใส่กูได้สักกี่น้ำวะไอ้เหี้ยถ้ากูเป็นปรปักษ์กับพวกมึงแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย สภาพไอ้สัตว์ผู้ดีจอมปลอมไอ้เหี้ยสังคมหน้ากากไอ้เหี้ย ทุเรศได้ใจกูจริงๆ ก็เอาแม่งดิคนดูมันจะทำอะไรกูได้ ก็เอามาดิ ก็เอาแม่งละอยากโถมอยากลุยก็ลุยกันไปแบบนี้ก็ดีนะ ไม่ได้เดือดๆหน่อยอ่ะ
เราไม่ใช่
ไปเล่นเมืองไหนมีปัญหาไม่ตอนกูไม่มาเล่นกูก็เห็นพวกมึงอะ ด่ากันแซะกันแจ้งแบนกันแชร์จออะไรกันนี่ อันนั้นเรียกว่ามีปัญหาปะ มึงบอกว่ากูไปเล่นเมืองไหนก็มีปัญหาและตอนกูไม่มาเล่นน่ะ กูก็เห็นพวกมึงซะเลือดกันขายกันซื้อขายโอซีแจ้งแบนกันไอ้หลุยเล่น2 โลอันนั้นคือ เรียกว่าอะไรหรอ มึงจะมาบอกว่ากูมาเล่นเนี่ยมันถึงมีปัญหาตอนกูไม่มากูก็เห็นพวกมึงแจ้งแบนกันดราม่ากันสนั่นโซเชียลนะ น่าสมเพชว่ะเฮียมึงเป็นบ้าเปล่าเฮีย กูมีปัญหาอะไรเนี่ยกูแค่มาแค่เนี้ยกูแค่ดิสออกตู้เนี่ยนะ
บอก
เฮีย พูดมาตลกหน่อยวะไอสัตว์ ไปเมืองไหนก็ขายเขาก็ทำไมอ่ะก็ทำไมอ่ะแล้วพวกมึงเป็นอะไรอ่ะ แล้วพวกมึงเป็นอะไรอ่ะ แล้วพวกมึงเป็นอะไรก็โดนกูดิโดนกูก็ร้องไปดิไอ้สัตว์ เฮียคนดูมันสว่างมันก็ต้องโดนกูหน่อยไอ้สัตว์พวกมึงอ่ะ มึงเจอความยุติธรรมของจริงอย่างกูแล้วอ่ะมึงจะทำอะไรกูได้ และคำพูดที่ออกมาจากปากกูมันก็มีแต่ความจริงจนพวกมึงเถียงไม่ได้อ่ะ มึงก็ลำกูดิ มึงลำกูว่าอะไร มีปัญหาก็แล้วเป็นเหี้ยอะไรอ่ะกูก็ไม่ได้ปฏิเสธดิถูกปะล่ะ ก็กูภูมิใจนำเสนออ่ะไอ้เหี้ย กูภูมิใจนำเสนอเป็นเหี้ยอะไรล่ะ กูก็ไม่ได้บอกว่ากูไม่ทำเนี่ยกูก็เต็มระบบไงเป็นที่อะไร เออกูเต็มระบบไงทำไมอ่ะก็กูเต็มระบบเป็นที่อะไร ฮะเอาเด เอาเด เอาเดเอาเดเอาเดเต็มระบบเป็นที่อะไรเอาเดเอาเด เอาเดทำที่อะไรก็ได้ มึงไม่ต้องมาทรงหรอกไอ้เหี้ยมึงเพิ่งมาดูที่กูเมื่อวานซื้อ ไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรกูได้วะกูถามมึงหน่อยดิเหี้ยผู้เชี่ยเนี่ย อิจฉากูเหรอไอ้สัตว์ เลียตีนไปเท่าไหร่มึงก็ไม่มีทาง ทำให้เขารักมึงได้ถ้ามึงเหี้ยกันแบบเนี้ยอย่าหยุดนะมึงอย่าหยุดมึงอย่าหยุดมึงอย่าหยุดมึงทำสงครามเกิดแล้วอะอย่าหยุด
ใช้ปืนนี้อ่ะ
ร้อนหน่อยข่าวชาวบ้านเลยนะโอ้ย มันไม่จำเป็นต้องขายหรอกกูจะไปขายทำไม มึงไปหาเปิด TikTok ก็เจอแล้วมันจะไปขายทำไมกูจำเป็นต้องขายใครไหมเนี่ย งานคืองานเล่นคือเล่นแต่ว่าเรื่องที่กูพูดไปอ่ะกูจะไปขายทำไมมันก็เรื่องปกติ เรื่องพวกมึงเล่นกันความจริงอยู่ในเมืองมันจะขายทำไม ขายพ่อมึงไงเหี้ยเปิด TikTok ไปก็เจอไรสัตว์เอะแจ้งใบกันพวกมึงอะ เอะก็แจ้งใบอะก็แจ้ง มั่วซั่วไปหมดไอ้เหี้ย ปัญญาอ่อนมึงจะทำอะไรได้ <laughs> พวกมึงแม่งสนุกดีว่ะ พวกนายแม่งมันดีว่ะเฮียไม่รู้สึกอย่างนี้มานานแล้ว <coughs> เต็มที่เลยไม่ต้องแบนมันก็ได้นะ ก้าวเด็ ก็ใส่ไปเลยอยากใส่อะไรก็ใส่เลยอยากด่าก็ตรงไหนด่าเลย
พี่ขาย
เอางี้ ฟังผม
เดี๋ยว
อยากด่ากันตรงไหนก็ด่าเลย นะด่ากันตรงไหนก็ด่าเลย ไม่ต้องแบน
ได้น้อง
ด่ากันไปเลยผมไม่ได้ซีเรียส
เดี๋ยวพี่เอา ไม่ต้องห่วง
แต่ผมก็ไม่ได้เครียดแต่คนเครียดอะไม่ใช่ผม ฉะนั้นผมแค่มาเล่นชิวๆมาโถมกูทำเหี้ยอะไร
ตอนนี้มันไม่ไหมกูน่าจะไม่ไหว
ถูกไหมล่ะเออโถมกูทำไมวะเหี้ยโถมกูแล้วคิดว่ากูจะแบบ เป็นพวกติ่มๆมานะไอเนี่ยไม่ต้องแบนไม่ต้องแบนไม่ต้องแบน คิดว่ากูจะเป็นพวกติ่มๆแบบเฮ้ยมาแล้วกูกลัวมาแล้วกูแบบเฮ้ยโดนโถมคนดู MD โอ้ยผมขอโทษครับ ไม่มีหรอก นะ ไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอก
เสียไม่ได้เลยนะ
ไม่มีกูไม่ได้กลัวไอ้เหี้ย ถ้าพวกมึงคิดว่าการโถมกันมันเป็นเรื่องที่ดีก็ทำอ่ะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ กูก็จะนั่งดูพวกมึงอ่ะด่ากับคนดูกูมันก็ด่ากันไปดิ มึงก็ไปด่ากันในกลุ่มในอะไรกันก็เป็นอย่างนั้นแหละ อันนี้บอกพวกมึงเหรอแพ้แจ้งไป ก็น้องกูมันจะแจ้งมันจะทำไมวะ ก็น้องกูมันจะแจ้งก็ให้มันแจ้งไปดิ ด่าทำไมไม่ต้องแบนผมไม่ให้แบนผมให้ด่ากันไปเลย ความเน่าเฟะด่ากันไปดิความเน่าเฟะของคนดูอ่ะด่ากันไปดิ เออน้องกูจะแจ้งมันจะทำไมวะ เอาบึ้มบ้ามซัมเบ้กันไปดิ มันไหมกูภูมิใจนำเสนอไง เอาดิ <laughs> น้องมึงไอยีราฟตัวขายเลย ศูนย์รวมตัวขายเดียวที่ก็น้องกูมันอยากเป็นยีราฟอ่ะมึงจะทำไมกับมันละ น้องกูจะเป็นยีราฟทำไม เออ น้องกูจะเป็นยีราฟครับมึงก็ลองกันไปดิ ลองกันไปเลยว่ะ เออลองกันไปลองกันไปลองกันไป <coughs> เรากันบึ้มบัมซัมเบ้กันไป โว้โว้ ลุยกันไปเลย
เฮ้ยมีแน่ โอ้ย
เอาดิเอาเนี่ยเห็นไหม
เฮีย ของดี มีไก่ทอด เฮียแตกบ้านพังทุบ
เห็นไหม เห็นไหมครับอ่ะเอางี้ เห็นไหมครับดูในคอมเมนต์เห็นไหมอ่ะทีนี้ผมถามหน่อย ทั้งคนดูไดมอนด์เฮดทั้งคนดู SMD เลย ทั้งสองคนทั้งสองฝ่ายนะ ทั้งคู่เลยนะ อ่ะทีนี้ฟังกูจะล้างแชทให้อ่ะทีนี้กูจะปิดเม้นต์ก่อนนะ ฟังกูทีนี้ มึงเห็นเม้นต์หรือยัง เห็นหรือยัง และเป็นยังไงเห็นแล้วรู้สึกยังไง มันดีไหม มันดีต่อเมืองมันดีต่อคนเล่นไหม
มันจะเพิ่มพลังงานสำรอง
ถามอันนี้ผมถามหน่อยตรงๆเลย มันดีไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยว
ปล่อยแบบคอมเมนต์สปอร์ตสมาชิกผมถามนะมันดีไหม
พี่ไม่ไป
การที่มึงทำกันอย่างเงี้ยมันดีไหม
อ๋อของพี่มีตั้ง 6 อันนะรู้
มันก็ไม่ดี มีใครได้ผลประโยชน์ที่อะไรไหมก็ไม่ได้ ถูกไหมครับ
ของเองมีเวลเท่าไหร่ละ
ยิ่งทำให้สังคมมันแย่ลงดราม่ามันไม่มีเหี้ยอะไรดีหรอกมันจะทำให้พวกมึงด่ากันมากกว่า
ถ้าพี่อัพเวลมันเวล 18อะ อ๋อ
แล้วก็ไปนั่งแซะกันในกลุ่ม
มันใช้สี่
บาดหมางกันรังเกียจกัน โตแต่ตัวสมองไม่โต
พี่เวล3จะไป
เนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะกูเปิดดราม่าไปให้พวกมึงเมื่อกี้เป็นยังไงสนุกไหม เละไปหมด
พี่จำไม่ได้พี่เก็บในไหนไม่รู้
เรื่องโง่ๆก็เอามาลำกัน แล้วเป็นยังไง
มีน้ำในไหนวะ อ๋อนี่ไง
สนุกไหม
เจอแล้วเจอแล้ว ใกล้บ้านแล้ว
ไม่มีใครได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้
พี่นึกว่ามันคือลูกอะไร
มันยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลง
เห็นก็เก็บ
มึงไม่รู้หรอกหลังไมค์อ่ะคนเล่นอ่ะ มันก็นั่งอยู่ด้วยกันใน TS อ่ะ
ใช่กูนึกว่ากดแล้วมันจะฮิว
ช่วยกันทำมาหาแดกอ่ะ แต่สิ่งที่พวกมึงทำอ่ะลำกันอะไรกันอ่ะ มันจะทำให้เขาแบบทะเลาะกันอะไร กันไปแบบมั่วๆซั่วๆคนดูก็ลำกัน ภาพลักษณ์ที่ออกไปมีแต่ภาพลักษณ์แย่ๆ ลง TikTok ลงช็อต TikTok แล้วก็มีคนมือที่สามมาโจมตี อย่างนั้นอย่างนี้โอ้ไอ้เหี้ยนี่อย่างนั้นอย่างนี้โอ้ไอ้นั่นอย่างนั้นโอ้ไอ้นั่นอย่างนั้นอย่างนี้
อะไรมึงมากัดกูไหม
สุดท้ายแล้วมึงสองคนสองแก๊งอะ SMD กับ Diamond Head อะ
คือเมื่อวานขโมย ศพกูวันนี้มาขโมย
มึงกำลังฆ่ากันเอง ฆ่ากันเองผ่านแชท
เออนะ
ฆ่ากันเองโดยที่ให้แชทลำไล่ลำกัน
นายจะทำอะไร
ด่ากันแซะกันเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มา
ให้เป็น
ขายกัน
1/3
วงการ FiveM เนี่ยมันเน่าเฟะลงไปทุกวันทุกวัน
1/3
ช่วยกันทำมาหาแดกช่วยกันพัฒนาสังคม
ไม่ใช่โอนหาที่มึงขโมย
อะไรผิดก็ว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูก แต่มึงมาโถมกูอย่างเงี้ยกูก็ด่าพวกมึง
10,000
คนดูกูไปโถมไอ้หมึกไอ้หมึกก็ด่า คนดูกูไปโถมพี่มารีพี่มารีก็ด่าคนดู พี่มารีมาโถมกูกูก็ด่า
ไม่ได้15,000มันเพิ่ง
สุดท้ายแล้วการโถมมีแต่เรื่องเหี้ยๆที่เกิดขึ้นกับพวกมึง
ต้องกลับก่อนดิ
ไม่มีอะไรเลย
ต้องขโมยของอ่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามึงโตและคิดได้
กลับมาดีกลับมาบ้านกูให้
มึงนั่งดูใน stream ของพวกมึงเถอะมึงอยากด่าใครมึงด่าเลย แต่มึงด่าใน stream ของมึง สมมติมึงดู stream กูมึงอยากด่าเอ้ยไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้มงไอ้หมึกไอ้แน่ ตามสบายแต่มึงไม่ต้องไปโถมเขามึงก็ด่าในพื้นที่ของมึงสมมติมึงเป็นคนดูฝั่งนู้นมึงก็ด่าในพื้นที่ของมึง มึงจะมาด่าในพื้นที่กูเพื่อ
พี่กดไป
กูเปิดไม่ได้กูถามแค่นั้น
อ๋อ
มึงจะทำไปเพื่ออะไร
เออ พี่อัพ
ปั่นใส่ความติดตามมึงตั้งแต่อยู่ SMD S อะไรเนี่ย
มีอะไรไม่รู้
กูติดตามมึงตั้งแต่อยู่ SMD SD เฮ้ยมึงอยู่ ติดตามตั้งแต่ SMD SD พ่อมึงน่ะ ไอ้เหี้ยไปไกลส้นตีนไป
ตู้ไฟสีฟ้า
ติดตามก็เหี้ยละไปดูพ่อมึงน่ะไอ้ควาย
อ๋อ
กลับไปคอกมึงไอ้เหี้ย ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ ลอกติดตามกูไอ้เหี้ยแต่มึงยังไม่รู้เหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์ เออ กูจะเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะ ถ้าเกิดอยากจะเอาแบบนี้ต่อก็แล้วแต่มึง
ดับให้มันแล้วนะ
ไม่ได้อยากให้โดนใบคนที่ปั่นผมไม่รู้ไม่ไอ้คนที่มันเป็นห่วงหรืออะไรกูไม่ได้ว่าเหี้ยหรอก แต่คือเรื่องแค่เหี้ยเรื่องเหี้ยเนี่ยมันจะดราม่ากันทำไม กูถามหน่อย ไอ้สัตว์ เออ เป็นควยอะไรเหี้ย ไอ้เย็ดแม่ โหลว่าไงพี่ว่าไงว่าไง
โอ้ เออจะออกตู้ยัง
ใกล้แล้วเนี่ยผมจะออกตู้แล้ว
ตมเลยก็ได้นะพี่ไม่ได้เออ
30 วิ30วิ30วิ30 วิพี่
ออกตู้ไปเลยก็เออออกตู้ไปแล้วก็ตมไปเลยก็ได้น้อง
ได้พี่ผมออกอยู่แล้วพี่ถ้าผมออกตู้แล้วอะผมจริงๆผมจะออกไปตั้งแต่ตู้แล้ว
โอเค โอเคครับ
แม่ง ช่วยกันดีกว่าใครแยกแยะออกก็แยกไปพวกแยกแยะไม่ออกก็โดนกูด่าไปก็ตามระเบียบแค่นั้นเอง
อ๋อแต่เพื่อนมึงไออีกคนซวยนะกูบอกก่อน
ว่าพี่ เออมันไม่เป็นไรหรอก
เมื่อกี้ดำน้ำหนีไปแล้ว
เออดีละดีละดีละเออดีละดีละให้มันทำอย่างนั้นแหละดีละเออ
ไม่รอด เดี๋ยวพี่เอามันให้
ให้มันทำอย่างนั้นแหละเออดีแล้ว <laughs> ดำด้ามหนีเออดีไหม กูมาเกิดไหนนี่เฮีย
ไปอ่ะ
อ่ะกูออกเลยนะ แค่นั้นแหละจบไอ้เฮียไม่มีเฮียอะไร เฮ้ยแม่งยังจะให้กูเข้ามาอยู่ในตู้อะไรอย่างเงี้ยอีกแบบควยเอ้ย
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย